กราบสวัสดีทุกคนทุกท่าน และผู้รับชมอยู่ในขณะนี้พบกับเอิร์นอีกแล้วนะคะ เราจะบอกว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ในกลุ่มแคสเกมของพวกเรานะ พอดีว่าเอิร์นกำลังกินข้าวเกรียบอยู่ วันนี้เราจะมาอะไร วันนี้เราจะมาพาไปดูบ้านของเราทั้งหมดสามหลังด้วยกันเลยนะจ๊ะ หลังที่หนึ่งเป็นบ้านหวานเย็นของเราเองนะทุกคนทั้งหมดสามหลังเอิญแบบตั้งใจสร้างมันขึ้นมานะทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะชอบหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนเราชอบมาบ้าน บ้านในเกมนะทุกคนไม่ใช่บ้านในชีวิตจริงโอเค you know ทุกคนข้าวเกรียบอร่อยมากข้าวเกรียบปลาเราไปหาซื้อดูตามร้านชำอร่อยมาก น่าทุกคนเห็นป้า คืออันเนี้ยเพื่อนเราบอกว่ามันดูโล่งเกินแบบเออผมก็ว่ามันโล่งเกินนะ แต่ มันมีแบบสระว่ายน้ำไงเออเอิญชอบมาก นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเอิญจะมาสอนทำสระว่ายน้ำง่ายๆ แล้วก็เข้าไปในบ้านเนี่ยทุกคนก็จะมีที่นู่นนี่นั่นแล้วก็ที่เรียนออนไลน์นะทุกคน ต่อไปบ้านต่อไปเลย อันนี้เป็นห้องครัวเด้อ บ้านเป็น อยากรีวิวมากเป็นบ้านชาไทยอันนี้เลยนะทุกคนคือแบบ เอิญ สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเอิญหรือเปล่า น้ำมันเงิน ก่อนที่เราจะไปถึง เราจะให้ทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ในการทำช่องนะถามว่าเอิญไม่ทำช่องของเอิญแล้วหรอ ไม่ค่ะขี้เกียจแล้วค่ะช่องนี้ก็ขี้เกียจพอแล้วค่ะ นะคะไปกัน นี่นะทุกคนก็จะมีที่นอนสองที่นอนแล้วก็เป็นโทรทัศน์นะ แล้วก็อันนี้นะ มันก็ทำง่ายๆแล้วทุกคนทุกคนก็บอกมันง่ายง่าย มาเดี๋ยวฉันจะพาไปดูบ้านมันม่วงของฉันที่จะแบบ มาได้ไงวะบ้านมันม่วงของฉันเองนะจ๊ะ ข้าวเกรียบเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากอะรีวิวข้าวเกรียบสุดแล้วว่ะแก อ่ะนี่นะบ้านต่อไปเป็นบ้านมันม่วงของเอิญเองนะ ไม่ทุกคนคือแบบบ้านมันม่วงสวยมาก ดูดิ บ้านมันม่วงสวยเวอร์ แล้วก็มีไอ้สูงตรงนี้ที่เอิญสร้างขึ้นมานะขออนุญาตขึ้นเป็นสไตล์นะจ๊ะ นี่ แค่นี้เลยเห็นแบบนี้ อันนี้อะไรอะไรใดๆก็คือเอิญทำผิดค่ะ ทำผิดนะคะเอิญทำผิดนะคะไม่ต้องมาว่าเรานะคะไม่ต้องมาว่ากัน อย่าว่าเอิญนะคะทุกคน ทำผิด น่ารัก ใช่ทุกคนเราจะพาไปดูอีกอัน อันนี้เราแถมเด้อแถมแถมแถม บ้านริมทะเลของเราเอง อันนี้เราแถม ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็นั่นแหละ ก็ดูอันนี้เลย ดูคลิปอันนี้เลย เดี๋ยว ทุกคนคือแบบเอิร์นมาสร้างอะไรตรงนี้วะเนี่ย ทุกคนอย่าบอกนะว่าไอ้คนที่มาบ้านเราตกเอาไม่ถือว่าสร้างเองเออเราไม่รู้ว่ามันสร้างเองยังไง อันนี้คือบ้านเองนะที่เราสร้างขึ้นมา บ้านริมทะเลสวยๆงามๆแบบนี้เลย มันอาจจะปิดช้านิดนึงนะ ค่อยๆเดินออก แล้วก็เป็นบ้านอันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะที่เราไปสร้างให้เพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งทานข้าวพวกนี้เนอะ แล้วก็เป็นแบบไฟสวยเป็ดและก็ลูกบอล นั่งดูเด็กๆว่ายน้ำเล่นน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานสวยๆ นี่ดูแก แล้วก็มีบาร์บีคิวด้วยเนอะ สวยจัดอะแก เออ คลิปนี้ก็ ขอลาก่อนค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแคทเกมของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย